คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น
เป็น department เป็นฝ่าย <laughs> อืม
department เป็นฝ่ายหนึ่งนะในสยามวลา ทีนี้จากเป็นฝ่ายเล็กๆเนี่ยนะเราก็เริ่มจากประมาณ5คน
ครับ เออ
นะที่เราตั้งคอกันขึ้นมา
เป็นฝ่ายใช้เงินด้วยซ้ำไป
ใช่แล้วบ่นกันระนาวเลยโอ้โหคือแบบลูกชายคนนี้เข้ามาทำงานใช่ไหมฮะก็ขอเงินอย่างเดียว
<laughs> ครับเออ ครับ
พี่ๆผมเนี่ยเขาก็แบบเป็นฝ่ายหาเงินไง
หาเงินให้เราใช้
ก็หาเงิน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 เราก็บอกมาขอใช้เงินขอใช้เงินขอใช้เงินเราก็ใช้อย่างเดียวสนุกดี เสร็จแล้ว
<laughs>
พอเราเริ่มตั้งจาก5คนเราพบว่ามันเริ่ม
ครับ
work ขึ้นเราก็เริ่มขยายตัวขยายตัว
อืม อืมอืม
จนกระทั่งมันขึ้นมาประมาณ 20-30 คน
ครับ
นะมันก็ใหญ่พอ
อืม
นะแล้วเราก็รู้สึกว่า กระบวนการปรับระบบในองค์กรเนี่ยมันก็เริ่มเข้าที่
อ่า
เราก็เลยเอาอย่างนี้ละกันด้วยความเชี่ยวชาญที่เรามีด้าน Open Source นะด้านระบบการสื่อสารในองค์กร
ครับ
ในเรื่องของระบบงานทางด้านบริหารการขายเราก็แตกตัวออกมาเปิดเป็นบริษัท
อืม อืม
นะชื่อบริษัท ICESolution
ไม่ได้ขายไม่ได้ทำซอฟต์แวร์ให้กับสยามวลาอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ใช่ใช่
ก็คือแบบลูกค้าทั่วๆไปใช้ได้หมดอืมนะครับ
ใช่ใช่ ก็ หลังจากทำมาก็จากลูกค้าที่เรามีโฟกัสอยู่ไม่กี่รายนะฮะที่เริ่มอยู่ประมาณ
ครับ
3-4 รายในช่วงแรกๆนะ
อืม
ตอนแรกๆที่เปิดบริษัทนะ เดินเข้าไปหาลูกค้าคนหนึ่ง
ครับ
ลูกค้าเดินมาบอกเนี่ยเขามีลูกค้าอยู่มี user ประมาณ1,000 คน
อืม
โหผมดีใจตกเก้าอี้เลย ผมรู้สึกเป็นลูกค้าที่ใหญ่มากนะฮะแล้วก็ในแง่ของชื่อเสียงเนี่ยก็ค่อนข้างดี
<laughs> ใช่
เราก็บอกว่าจากจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราโฟกัสไม่กี่รายแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆแตกตัวแตกตัวตอนนี้ก็มีประมาณ200กว่า
โอ้โหไม่ใช่น้อยนะครับท่านผู้ชมครับ200ราย200
ที่เป็นลูกค้า